ทริปนี้เป็นทริปที่2ที่เรารวมตัวกันออกทะเลหลังจากที่ เกิดเหตุการณ์ที่เกาะสีชังนะครับ ที่มีปัญหาเรือล่มที่เกาะสีชังทริปนี้เลยก็เลย มีการนัดกันมาออกทะเลอีกครั้งโดยมีข้อกำหนดว่า ให้ทุกคน ใส่สเกิร์ตนะครับ แล้วก็ เป็นช่วงที่โควิดกำลังเริ่มจะระบาดแล้วก็ลุ้นกันว่า เขาจะล็อกดาวน์ให้เราไม่เดินทางไหมก่อนจะขึ้นเรือและก่อนจะขึ้นเกาะทุกครั้งเนี่ยก็จะมีเจ้าหน้าที่มาตรวจเช็คพวกเราและโดยเฉพาะอย่างยิ่งเกาะที่เราจะไปเนี่ยเป็นเกาะส่วนตัวคือมีคณะเราคณะเดียวนะครับ
ชอบแบบโยกๆเหรอ ตอนนี้ลมประมาณ 15-20 นอตนะครับเป็นลมกัสนะครับสวยมาก ตอนนี้ผมอยู่กลางทะเลระยองนะครับกลางทะเลตอนนี้คลื่นน่าจะสูงประมาณสัก 10 ถึง 20 25 เซนติเมตรลม 15-20 นอตนะครับ ดูนะครับตอนนี้กระจายกันอยู่ เข้ากลางเกาะไว้พี่เอาเกาะบังลม ตอนนี้ต้องเอาเกาะบังลมนะครับเพราะว่า ผมตอนนี้อยู่กับพี่ โจแม่เปียก
เปียกแม่เจอ
แม่ช่อแล้วก็เทียนสีชัง
เราแก๊งเดียวกันเนี่ยเหรอพี่
แต่คราวนี้พี่อ้ำมาครับจากการบินไทยนะฮะตอนนี้ไม่มีไฟบินครับไม่ผมไม่นี่เดียวครับไม่มี
ไม่มีฮะ วันนี้มาเรือแทน
เอามาตอนนี้เราอยู่กลางทะเลนะครับ
ครับ
พี่หมอเป็นไงครับวันนี้
ก็ดีฮะอากาศดีฮะนี่ก็คือคลื่นแบบทะเลอ่ะรู้สึกว่าไม่ใช่คลื่น
ใช่ไม่ขึ้น
นึกว่าไม่ใช่คลื่น
ใช่
นะฮะ
น้ำจิ้มนี่พี่เปียก
ฟูมาก
แม่โจมีสเกิร์ตเนาะ
ครับมีสเกิร์ตครับ
วัน
เฮ้ยถ่ายรูปหมู่ถ่ายรูปหมู่ฮะ
นี้เราผู้ชายใส่กระโปรงทุกคน
ใส่กระโปรงครับ
เย้
อันนี้ภาพแรกหรือภาพสุดท้าย
ก่อนล่ม ก่อนล่ม
เมื่อกี้เจอยังเมื่อกี้เจอยัง
ครั้งที่แล้วก็อย่างนี้นี่พี่แบบถ่ายรูปเฮฮาคุยกันไป
แม่ง อะไรนะครับตอนนี้ผมก็อยู่ใกล้ๆเกาะมันนอกนะครับซึ่งผมคาดว่าผมจะพายอีกประมาณ1 ชั่วโมงนะครับก็จะถึงเกาะมันกลางซึ่งเป็นที่พักของเรานะครับ ก็ ตอนนี้ผมพายมาถึงเกาะมันกลางแล้วครับ ถ้าเรามองจากซ้ายทางซ้ายนะฮะตอนนี้ หลังจากใช้เวลาประมาณ2 ชั่วโมง 19 นาทีนะครับกับระยะทางประมาณ10 กิโลเมตร พายมาถึงเกาะมันกลางแล้ว ด้านหลังของเกาะเนี่ยจะเป็นโขดหินนะฮะแล้วก็เมื่อกี้ผมเห็นเรือมาดำน้ำดูปะการังนะครับ สวยมากครับว้าว บรรยากาศ นี่ครับเกาะมันกลาง สวยมากอันนี้เรือพี่อ้ำครับพายตามมา พี่หมอครับตอนนี้อยากเล่าว่าเราอยู่ไหนครับเนี่ย
เราอยู่เกาะมันกลางครับ
สวยมากตรงนี้
สวยฮะ ก็คือถ้าผมแต่งงานอีกครั้งหนึ่งเนี่ยผมจะมาจัดที่นี่ฮะ
จริงเหรอฮะ
ถ้าดูนะมันมีเอาไว้ถ่ายอีเวนต์
สวยมาก ตอนนี้
มันกลัว
ตอนนี้เรามาถึงเกาะมันกลางนะฮะสวยมากตรงช่องที่เราเอาเข้ามาเนี่ยน่าจะเป็นตอนเช้าที่สวยที่สุดเลยเพราะว่าพระอาทิตย์ขึ้นด้านนี้
ผมว่ากว่ามันนอกนะ
มันนอกใช่ไหมฮะ
สวยกว่า
แต่ว่ามันในแน่สวยสุด
มันในมันจะมีทะเลแหวก
อ๋อเหรอ
ว่ามุมน่ารักพักผ่อนเนี่ย
ที่นี่
น่ารัก
ดูสิฮะพี่หมอมาปูพรมให้พี่หมอเลย
ผมบอกจริงๆไม่ต้องขนาดนี้ก็ได้ ผมเป็นคนแบบไม่ถืออะไร
ใช่ไหม เรากำลังจะเดินทางแล้วนะครับ เซิร์ฟสกีนะครับโอ้โหใหม่คลิกเลย
ขอบคุณครับ มาเนี่ยปั๊บกลับไปก็ต้องไปลงแรก ลงแรกเลยครับ เวลาก็พอ
โอเคครับ
ทำยังไงครับ
ยกครับเท้าโรย ตอนนี้เรือลำแรกนะครับจะยกข้ามไปที่อ่าว หมดเลย อะไรครับ
นี่เบามากนะครับ
เบาเบา
สาย
ผมต้องช่วยพี่แบกเรือนะ โอ้นี่ต้องโดบเลยเหรอเนี่ยฮะ อันนี้คือทาน้ำมันพายใช่ไหมที่แก้ม
โอ้ จะเป่าคาถามหารวย
<laughs>
ให้คุณนำช่วย พาเมียสาวกลับฟัง
เนี่ยเป็นนายกสมาคมคนรักครอบครัวฮะ
สาวเล็ก
มา
เลยเลยเลย
จ้า เดี๋ยวออกไปก่อน
เหมือนแวะเที่ยวนะ
ตอนนี้เรามาพักครึ่งทางอยู่ที่เกาะมันในครับ
มันใน
นี้อยู่
ไม่มีคลื่น โทรศัพท์ไลฟ์สดไม่ได้พี่เปียกไลฟ์สดไม่ได้เพราะไม่ค่อยมีคลื่น
เมื่อกี้ตอนนี้บางทีมัน
นี่ผมจะยกให้เป็นนายกสมาคมคนรักครอบครัว
เดี๋ยว
ไปครับ
ใครช่วย ทางขวาดีกว่า
ถ่ายรูปให้พี่
ช่วยพายให้มันให้
นั่นเกาะช้างมาขวามือเกาะช้างมา สลิมสลิม อีกคลิปหนึ่งนะครับที่จบไป ไม่มีเจ็บไม่มีตายไม่ต้องลงข่าว ไม่ต้องลงข่าวหนังสือพิมพ์ มาครับตามมา จะช้าหน่อย